สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Backgammon Brat ผมกิ๊กคนเดิมครับผมเพิ่มเติมคือคุณนัทครับผม
โอเค
คุณนัทเป็นใครมาจากไหนครับรบกวนช่วยทำ
อ๋อก็เอาง่ายๆก็คือเพื่อนเล่นแบ็คแกมมอนกับคุณกิ๊กกันแหละนะเออเล่นมาแบบสักประมาณสักสองสามปีสองปีกว่า
ใช่ น่าจะเคยได้ยินชื่อบ้างเพราะว่า เราเคยไลฟ์กันสัก 2-3 ครั้งแล้ว
เคยลง เคยไลฟ์ใช่ใช่
โอเควันนี้ผม
อ่า
ก็จะมาคุยเรื่องความต่างของสกาและแบ็คแกมมอน
คือพอดีมันมีเรื่องไงก็คือว่าเวลาที่เราคนเห็นเราเล่นไอเนี่ยแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมาถามคำถามยอดฮิตที่สุดเลยคือ
ใช่มันมีเรื่อง สกาใช่ไหม
สกาใช่ไหมเออสกาใช่ไหม
ใช่ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ที่เขาจะถามเพราะว่ามันมีอะไรให้สงสัยเหมือนกันซึ่งเราจะมาอธิบายกันวันนี้
คือโอเคคือมันดูคล้ายกันใช่ไหมฮะคือจริงๆเนี่ยผมต้องบอกว่าสกากับแบ็กแกมมอนเนี่ยมันเป็นเกมที่อยู่ในตระกูลเดียวกัน
ทีนี้ ดูคล้ายกัน
Aha.
ตระกูลเนี้ยมันมีเยอะมากเลยก็คือเป็นเกมที่ใช้วิธีการอะไรคือมันมีเบี้ยอยู่บนกระดานเนี่ยแล้วก็เดินไปตาม
ครับผม
point หรือจุดเนี่ยนะซึ่งของสกาเนี่ยมันเป็นจุ่มมันไม่ได้มี
จุด
point แบบนี้ใช่ป่ะ
จุ่มจุ่มจุ่มคืออะไรครับจุ่ม
เดิน จุ่มก็คือแบบว่าเขาทำอ่ะมันแบบเว้าลงไปเพื่อรับตัวเบี้ยลงไปเป็นจุ่มใช่ไหม
ใช่เป็นเวา
แต่ของแบ็กแกมมอนเนี่ยมันจะออกมาเป็น point เป็นลักษณะแหลมๆขึ้นมาอย่างเงี้ยเพื่อให้มันเรียงขึ้นมาได้ใช่ไหม
เป็นพอย อืม
ทีนี้คือเกมลักษณะเนี้ยมีมากมายทั่วโลกเลยไม่ใช่แค่แบ็กแกมมอนไม่ใช่สกาเขาจะมีเกมที่เล่นในลักษณะเดียวกันที่เขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่า table game คือมี 24 point แล้วก็คือว่าต่างคนเนี่ยต่างเดินเบี้ยใช่ป่ะเข้าบ้านตัวเองแล้วก็คือเอาออกใครเอาออกได้ครบ 15 ตัวก่อนคือชนะ
อ่า
เลขจะเป็นอย่างนี้เลยนะ24 จุดและเบี้ย 15 ตัวเป็นอย่างนี้ทุกเกมเลย
อ๋อเป็นเซต โอเคเท่ากับว่าเรารู้แล้วว่าเกมที่เราพูดถึงจะพูดถึงในวันนี้มีความเหมือนอย่างหนึ่งก็คือเป้าหมายของเกม
อ่า มันคือตระกูลเป็นเกมตระกูลใหญ่แล้วมันตระกูลเนี่ยมันใกล้เคียงกัน
ตระกูลเดียวกัน ใกล้เคียงกันโอเค
โอเค ทีนี้มาดูเรื่องความแตกต่างบ้างอ่ะทีนี้คือในฐานะที่เราสองคนเนี่ยเล่นแบ็กแกมมอน
ความแตกต่าง ครับผม
ใช่ไหมแล้วก็คือว่าเล่นสกากันมาบ้างนิดหน่อยอ่ะทีเนี้ยคุณกิ๊กพอจะอธิบายได้ไหมว่าสกากับแบ็กแกมมอนเนี่ยความต่างมันเป็นยังไงอ่ะ
โอเคอย่างแรกเลยนะครับ
อืม
setup อันนี้ที่เห็นนี่คือ
เออ
setup ของ backgammon คือตอน
ใช่
Yes.
เริ่มเนี่ยทุกคนจะมีเบี้ยอยู่บนกระดาน
อ่า ใช่
นี่ก็คือจะวางเนี่ยเป็น2วิธีการที่ผมจำนะ2 5 3 5สีแดงก็เหมือนกัน2
อืม
5 3 5 อันนี้คร่าวๆติ๊กแบบนี้เลย
อ่าอันนี้เปลี่ยนไม่ได้มัน fix แบบนี้เลย ใช่ครับผม
แต่ทีนี้ถ้าเป็นสกาเนี่ยตอนเริ่มทุกคนจะไม่มีเบี้ยอยู่บนนี้เลย
อืมใช่
รบกวนช่วยผมเก็บตัวนี้ก่อนโอเค
อ่าได้ได้อ่าโอเคนะผมก็เอาเบี้ยออก
วางเบี้ยออก
นะครับเอาเบี้ยออก
นี้
อ่า ใช่ทีนี้กระดานเนี่ยมันก็จะโล่งแล้วมันจะมีตัวที่คว่ำอยู่ตัวหนึ่งตรงเนี้ย
ตัวหนึ่งเดี๋ยวนะผม
อ่า ตรงเนี้ยก็คือว่า
เดินผมอย่างนี้
อ่าเดินตรงนี้ใช่ป่ะ
ผมคว่ำอย่างนี้
อ่าใช่แล้วก็สีแดงก็จะคว่ำอย่างนี้พูดง่ายคือมันจะมีเมืองของตัวเองอ่ะ
ได้อันนี้คือตัวบอกว่าเมืองของแต่ละฝ่ายอยู่ไหนอันนี้คือเมืองของสีแดง
อืม อ่าใช่
อันนี้เมืองสีขาว
อ่า
ทีนี้ตอนเริ่มเกมเนี่ย ผู้เล่นก็ต้องเอาเบี้ยทีละตัวเนี่ยวางที่จุดเริ่มต้นเนี่ยไปไหนก็ได้มันขึ้นอยู่กับหน้าของลูกเต๋าแต่อันนี้ขอยังไม่ลงรายละเอียดอะไรก็วางสีแดงเขาก็จะทำเหมือนกันก็คือ
อืม
วางฝั่ง
อืม
ตรงข้าม อย่างนี้เฮ้ย
อืมอืม
เอาถูกละ
อ่า
ก็วาง
คือมันเป็นการทอยเต่าเพื่อจะเอาลงไปทีละตัวเอาง่ายๆ
เพื่อลงให้ครบก่อน
โอเค อันนี้ความต่างข้อที่หนึ่งความต่างข้อที่หนึ่งก็คือว่า
ความต่างข้อที่หนึ่ง
setup ไม่เหมือนกัน
setup ไม่เหมือนกัน
อ่ะต่อมามีอะไรที่ต่างกันอีกครับ
ต่อมาก็คือการบล็อกคู่ต่อสู้
อืมอืม
สมมุติว่า สีขาวเขาอันนี้ถือว่าเราเล่นสกากันอยู่นะครับ
อืม
สีขาววางอย่างนี้
อืม
แล้วสีแดงเนี่ยเดินมาอย่างนี้แล้วเนี่ย
อืมอืม อืม
แล้วสีแดงจะไปต่ออย่างเงี้ย ต่อไม่ได้เพราะว่าสีขาวได้ยึดหลักแล้วด้วยเบี้ยตัวเดียว
อ่า
จะลงไม่ได้อันนี้คือถูกบล็อกแล้วคือใช้เบี้ยตัวเดียวแต่ว่าถ้าเป็น
อ่า ใช่
backgammon ก็คือ ต้องใช้เบี้ย
สองตัวถึงจะบล็อกได้ใช่ป่ะ
สองตัว ถึงจะบล็อกได้
ครับ
อย่างเงี้ยคือลงไม่ได้ลงไม่ได้ลงไม่ได้
ใช่เพราะงั้นคือมันก็จะโยงไปถึงอีกกรณีหนึ่งก็คือการเตะถูกไหม
อันนี้ คือมีใช่มีตัวเดียว
อ่าใช่ป่ะถ้า
การเตะ
backgammon อ่ะถ้าเป็นตัวเดี่ยวอย่างเงี้ย มันสามารถที่จะทำไงครับก็คือสามารถที่จะถูกเตะ
โดน เตะออก
ขึ้นมาบนบาร์ได้เพื่อกลับมาเริ่มใหม่
กลับมาเดินใหม่อันนี้ถ้าใครดูช่องผมวิธีการเล่นก็จะ
อ่า
get แล้วการโดนเตะคืออะไรคือเตะออกแล้วก็ไปเดินใหม่อันนี้
โอเคอ่ะ
ในสกาจะไม่มี
โอเคอ่ะวันนี้เราไม่ได้มาสอนเล่นอ่ะทีนี้ทิศทางการเดินมันต่างกัน
เอาแค่นี้ก่อน ต่างการเอาสกาก่อนไหนๆเราก็โละกระดานแล้วสกาเราอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า อ่าใช่ คือทิศทางการเดินเนี่ยต่างคนเนี่ยมันจะเริ่มมาจากจุด
เอาตัวเกิดออกไปก่อน
ที่แบบว่าคนละด้านกันนะครับแล้วทีนี้คือเวลาเดินเนี่ยใช่ปะก็คือสกาเนี่ย มันจะเดินตามกันพูดง่ายๆคือทางเนี้ยบ้านเขาอยู่นี่ใช่ป่ะถ้าเขาจะเดินเข้าบ้านเขาก็เดินทางนี้ส่วนสีขาวอ่ะบ้านอยู่นี่ก็เดินทางนี้เพราะฉะนั้นคือทิศทางการเดินอ่ะมันจะตามกันแบบนี้
ตามกัน
สตาร์เนี่ยมันจะเดินตามกันใช่ป่ะในขณะที่ backgammon เนี่ยไม่ใช่ backgammon คือ บ้านเนี่ยอยู่ฝั่งเดียวกัน
ฝั่งเดียวกัน
ใช่ เพราะฉะนั้นเวลาเดินอ่ะใช่ไหมครับตัวมันก็จะเข้ามาชนกันลักษณะเนี้ยนึกออกปะ ลักษณะคล้ายๆกับเล่นแนว อเมริกันฟุตบอลเนี่ยคนแบบว่าเนี่ยวิ่งเข้ามาชนกันอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อย
สวนกัน
พ้นกันไปทีหลัง
คือต้องเข้าใจว่าเวลาเราว่าเบี้ยวางเงี้ยเข้ากับบ้านสีแดงอยู่ฝั่งนี้
อ่า อืม อืม อืม
แล้วสีขาวบ้านอยู่ฝั่งนี้มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าเราต้องเดินไปทางนี้สีแดง
อ่าส่วนสีขาวเดินมาทางนี้
แล้วขาวก็จะไปนี่มันก็เลยสวนทางกันอันนี้ก็คือความต่างคือทิศมันสวนกันแทนที่จะเดินตามกันเหมือนสกา
อ่า อืม
โอเคแล้วก็ท้ายแต่ไม่ท้ายสุดก็คือพระเอกของเราลูกเต๋าลูกนี้
โอเค อันนี้คิว
จึง
คิวใคร
อาจจะเรียกว่าลูกเต๋าก็ไม่ถูกนะเขาเรียกว่าคิวดีกว่าเพราะมันไม่ได้เอาไว้ทอย
อืม
ถามว่าฟังก์ชันของมันคืออะไรหมายถึงหน้าที่ของมันเอาไว้เพิ่มเดิมพันซึ่งใน backgammon เดิมพันก็คือแต้มนั่นเอง ก็คือเอาไว้หงายดูว่าตอนนี้เราเล่นเกมเพื่อกี่แต้มเนี่ย backgammon เขาจะถามกันมีการเพิ่มเป็น4เป็น8ผมขอไม่พูดเยอะแล้วกันแต่ว่าใน สกาไม่มี
อืม
อันนี้คือความต่างที่แบบเห็นชัดเลยว่าสกาไม่มีการขอเพิ่มเดิมพัน
ก็โอเคคือเกมลักษณะที่จุดประสงค์เป้าหมายแบบเหมือนกันอย่างเงี้ยแต่ว่าความแตกต่างที่มันนิดๆหน่อยๆในเกมอ่ะมันสร้างความต่างทางกลยุทธ์มากๆดังนั้นคือเราต้องลองเล่นกันดูคือโอเควันนี้เราไม่ได้อธิบายละเอียดหรอก
เหมือนกัน ที่มันเกิดขึ้นระหว่าง กลยุทธ์มากๆใช่
แต่ทีนี้คือปัญหามันก็เลยเกิดขึ้นว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นคือแล้วสกาเนี่ย
ครับผม
ที่คนเขาพูดว่าสกาทั้งหลายเนี่ยเล่นสกาเนี่ยเอ้ยมันมาจากไหนใช่ไหมคือตรงนี้เนี่ยหลายคนน่ะเขาชอบอธิบายโยงกับเรื่องวรรณคดี
อ๋อในอินเดียใช่ไหม
เพราะว่ามันมีหลายเรื่องไงอย่างเช่นเรื่องกากีอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
อะไรเรื่อง ครับ
ก็คือว่าท้าวพรหมทัตเนี่ยเล่นสกากับครุฑแล้วก็พนันใช่ไหมครับแล้วทีนี้ก็เหมือนกันในเรื่องมหาภารตะเวลาที่เราพูดถึงมหาภารตะหรือเวลาพูดถึงเรื่องพระนนทมยันตีอย่างเงี้ย
ครับผม
ในนั้นเนี่ยเขาก็เล่นสกากัน แล้วคนก็เลยมักจะเอามาอธิบายไงว่าโอ้เนี่ยสกาเนี่ยนะมันเป็นเกมโบราณที่เขาเล่นแบบว่าพนันเอาบ้านเอาเมืองกันอย่างว่าอย่างนี้ถามว่ามันใช่เกมเดียวกันไหมมีหลักฐานว่านะในทางไอ้นี่เลยนะวรรณคดีสันสกฤตซึ่งแน่นอนมันเป็นที่มาของชาดกด้วย
ครับผม
ที่มาของแบบ อะไรอะเรื่องมหาภารตะอะไรหลายอย่างเลยที่เราเอามาเล่ากันเนี่ยอย่างพระนนทมยันตีเนี่ยที่แบบว่ารหกเอามาทรงพระราชนิพนธ์นะ
ครับ
แล้วก็พูดว่าเป็นสกาเนี่ยที่จริงแล้วเนี่ยมันคือเกมอีกชนิดหนึ่ง
Aha!
เป็น
มันไม่ใช่เกมที่เราเล่นกันบน point 24เบี้ย15ตัวไม่ใช่
อ๋อคือกระดานก็ต่างกันแล้วใช่ไหมครับ
ต่างกัน
อ๋อครับผม
อันนี้เนี่ยคือถ้าเราไปสืบย้อนฟังวรรณคดีสันสกฤตจริงๆเนี่ยกระดานที่เขาเล่นน่ะมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมกากบาท
ครับผม
ครับก็คือว่าศัพท์ภาษาฮินดีปัจจุบันเนี่ยก็คือปาจิซี่ ปาจิซี่ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครเป็นแบบขาเล่นเกมอยู่แล้วอ่ะก็คงนึกออกใช่ไหมมันคือเกมเดียวกับลูโด
อ๋อ นูโด
กระดานกากบาทใช่ปะแล้วอินเดียเนี่ยเล่นอย่างนั้นมาตลอดโดยที่ไม่เปลี่ยนและเป็นเกมที่ คนละตระกูลกับอันนี้คือถามว่ามันคือเกมเดินลูกบาศก์ทอยลูกบาศก์แล้วเดินเหมือนกันไหมใช่
อืม
ใช่ป่ะแต่ว่าคือมันไม่ได้เป็น table game ลักษณะนี้มันเป็นกระดานกากบาท
อืม
แล้วคือเขาเล่นกันมาตั้งแต่โบราณแล้วอ่ะเป็นพันๆปีแล้วอ่ะ
ครับผม
สายพัฒนาการอ่ะมันคนละสายกับแบ็คแกมอนปัจจุบันเนี้ยปาจิซี่ที่เล่นกันอ่ะ ในอินเดียเนี่ยมันก็ยังไม่เปลี่ยนกติกามันก็ยังแบบเหมือนเดิมอยู่อ่ะ
ยังไม่เปลี่ยน อืม
นั่นแหละ
อันนี้ผมขอ
ครับ
ออกความเห็นนี้อันนี้ผมคิดว่ามัน
อืม
พอมีเหตุผลในอธิบายได้อยู่ว่าทำไมคนถึงเอาสองเกมนี้มาจำแบบสับสนกันก็คือด้วยลักษณะเกมมันเป็น
อืม อืมอืม
racing game เหมือนกันคือแข่งกันวิ่งเข้าบ้านแล้วหยิบออกมันก็เลยเป็น
อ่า และเกมลูกเต๋า
พอเข้าใจได้ว่าเขาจำสลับกัน
มันอาจจะเป็นเรื่องของการแบบว่าอะไรอ่ะแปลเพื่อที่จะแบบว่าเหมือนกับ เอื้ออำนวยให้คนมันเข้าใจอะไรเงี้ยใช่ป่ะแต่จริงๆแล้วคือแบบเกมมันคนละเกมคือ
เข้าใจง่ายๆ อ่า คนละเกมกัน
ง่ายๆคือเราอ่ะเดิมทีเนี่ยเวลาเราพูดถึงเกมสกาในพระไตรปิฎกเนี่ยจะต้องหมายถึงปาจิซี่เกมกากบาทแบบนี้
ครับผม
นั่นแหละครับแต่ทีนี้คือมันก็เลยเกิดคำถามว่าอ้าวแล้วคนไทยไปเอาสกาแบบที่เล่นอยู่เนี้ยมาจากไหน
มาจากไหนอันนี้เป็นคำถามที่ดีเลย
ใช่ป่ะแล้วทำไมมันถึงไม่เหมือนแบ็คแกมอน
ครับผม
คล้ายแบ็คแกมอนดีกว่าทำไมถึงได้คล้ายกลายเป็นเกมตระกูลเดียวกับแบ็คแกมอนได้ อันนี้คือผมเนี่ยยังไม่ได้แบบว่าไปแบบว่า
อืม
research แบบ100%นะแต่คือในขณะเดียวกันเนี่ยผมอ่ะ ตั้งข้อสังเกตเอาไว้อย่างหนึ่งว่าเกมสกาที่เราเล่นปัจจุบันเนี้ยจริง
ครับผม
ๆ แล้วมันควรจะมาจากทางพวกตะวันตกก็คือ ชาติแรกที่เข้ามาอ่ะคุณกิ๊กรู้แล้วชาติแรกที่เข้ามาในประเทศไทยที่เป็นตะวันตกเลยเนี่ยติดต่อกับไทยนี่คือ
โปรตุเกส
โปรตุเกสเข้ามาตอนสมัยอยุธยาใช่ไหม
อ่า ใช่ครับผม
ความสัมพันธ์ของเรากับโปรตุเกสเนี่ยมันสืบ ได้500กว่าปีแล้ว
ครับ
ใช่ปะแล้วคือพวกเนี้ยเข้ามาคือเขาจะมีเกมชนิดหนึ่งที่เขาเรียกว่ากาเมา
กาเมา
กาเมา กาเมาออกเสียงแบบโปรตุเกสก็คือสระเอาแล้วมีงองูขึ้นจมูกด้วยนะ กาเมา
<laughs> กาเมา
กาเมากาเมาใช่ไหมครับ
อ๋อโอเค
ทีนี้ไอเกมชนิดนี้นี่แหละ ผมเนี่ยลองไปแบบ search หาภาพไง
ครับผม
แล้วทีนี้คือปรากฏว่ากระดานกาเมาแบบสมัยโบราณเนี่ยมันเหมือนกระดานสกาเลย เป๊ะมากคือสังเกตดูนะ กระดาน backgammon ที่เราเห็นกันปัจจุบันเนี้ยใช่ไหมครับคือมันจะมีลักษณะแบบว่าเป็นสองปีกอย่างนี้แล้วมีบายตรงกลางใช่ไหม
ครับผม
แล้วมี point แบบนี้ใช่ไหม
ครับผม
กระดานกาเมาแบบโปรตุเกสไม่ใช่ มันคือกระดานสกา มันคือแบบกระดานปุ๊บแล้วมีจุ่มจุ่มจุ่มอย่างเงี้ย
จุ่ม เป็นจุ่ม
รวมทั้งหมด24จุ่มนะไม่มี point ด้วยนะ
ครับผมแต่ก็เบี้ยก็15เหมือนกัน
เบี้ย15เหมือนกัน
อ่า
แล้วมันจะมีไอ้ตรงส่วนตรงกลาง ส่วนตรงกลางที่เขาเอาไว้เก็บเบี้ย ตรงกลางมันจะมาอย่างเงี้ยพูดง่ายคือเราอ่ะไปดูกระดานสกาทุกวันเนี้ยที่คนไทยเล่นอ่ะยังไงก็อย่างนั้นเลย
อ๋อคือ
มันคือกระดานกามังโบราณของโปรตุเกส
โอเคคือลักษณะที่เหมือนกันโอเคจำนวนจุ่มแล้วก็มีเขาเรียกหูช้างใช่ไหมในสกาอ่าที่
เขาเรียกใช่สับสกาได้หูช้างใช่
เรียกหูช้างไงที่เหมือนเป็นที่เก็บเบี้ยเป็นเหมือนเป็นแอ่งเล็กๆอยู่ตรงเนี้ยอ่า
อ่าฮะ ใช่อย่างนั้นแหละครับ
ใช่ครับอ๋อโอเค
แต่ทีนี้คือกติกาของการเมาสมัยก่อนเนี่ย
ก็เลย
ผมคิดว่าคือด้วยความที่ว่ามันมี variation หลายอย่าง
ครับ
แบ็กแกมมอนในสมัยประมาณ500กว่าปีก่อนเนี่ยเขาก็แบบว่าไม่ใช่เกมที่แบบว่าฮิตที่สุด คือหมายถึงว่าไอเกมที่เราเล่นกันปัจจุบันเนี่ยที่มันมีกติกา fix แล้วเนี่ยมันเป็น variation ที่ มันพัฒนามาจนถึงแบบว่าความสมบูรณ์เนี่ยก็ ยังไม่ใช่นานมากนักใช่ไหมแต่คือแบบว่าไอ้ backgammon variation อื่นที่เขาเล่นกันทั่วโลกเนี้ย
ครับ
เรื่องง่ายๆคือมีกระดานกาเมาเนี่ยหนึ่งแผ่นใช่ปะสามารถเล่นเกมได้หลายเกมนั่นแหละครับ
เล่นได้หลาย หลายเกม
แล้วผมเชื่ออย่างหนึ่งก็คือว่าอันเนี้ยคือผมสันนิษฐานเอานะ
ครับ
ไม่ได้มีหลักฐานทางวิชาการ ก็คือว่า มันคือสกาที่เราเล่นกันเนี่ย มันคือแบบว่า variation หนึ่งที่ดัดแปลงมาจากที่คนโปรตุเกสเขาเล่นในสมัย
เล่นกันอ่า
อยุธยา
อืม
แล้วคือแบบว่าไอ้คำว่าสกาทั้งหลายเนี่ยใช่ปะมันก็ไปปรากฏอยู่ในโคลงสีปราดมั่งอะไรมั่งใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็คือว่า มี ประมาณที่แบบว่าพูดถึงอะไรอะป่านนี้อรเช้าแม่ เกลา องค์อยู่เรืออะไรเงี้ยใช่ปะตั้งกระดานจัตุรงค์เมียงไม้มาจัตุรงค์ก็คือหมากรุกอะ
ครับผม
ใช่ไหมแล้วก็มีอะไรอะอะไรวังสกาลงทายบาทอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยตรงเนี้ยบาทที่สามอะเขาพูดถึงสกาบาทคือลูกเต๋า
มา บาทคือ อ่า ลูกเต๋า
นั่นแหละ คือตรงเนี้ยในโคลงสีปราดเนี่ยผมยังไม่รู้นะว่ามันหมายถึงสกาแบบของอินเดียโบราณ หรือหมายถึงสกาแบบใหม่ที่โปรตุเกสเอามาแล้วอันนี้ผมไม่รู้เพราะว่ามันอยุธยาแล้วไง
อ่า เอามาแล้ว
อันเนี้ยโอเคอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่แบบ
น่าสนใจ
ที่ผมสังเกตดูอะเหมือนกับว่าเวลาที่คนเราอะจะมาให้ข้อมูลเรื่องสกาของไทยอย่างเงี้ยมันจะไปโยงกับวรรณคดีซึ่งแบบว่าอันเนี้ยมันเป็นความเข้าใจผิดที่แบบ
ผิด
มานานแล้วเพราะว่าคือเราแบบ
มานานแล้ว
เรามีหลักฐานชัดเจนมากว่าสกาในวรรณคดีอินเดียเขาเล่นกันยังไงไงเพราะว่าหลักฐานมันสืบมาเป็นสายเลยมันรู้อยู่เพราะเขาเล่นมาตลอดไม่เคยเปลี่ยนใช่ปะแต่สกาของไทยเนี่ยมันโผล่มาเหมือนกับแบ็คแกมอนได้ยังไงอันเนี้ยน่าคิดใช่ไหม
ครับผม น่าคิดว่า
อ่าโอเคเนี่ยประมาณนี้แหละ
โอ้
อืม
ก็จะเห็นดังที่เห็นได้ว่าเกมคลาสสิกเอาจริงๆไม่ใช่แค่ backgammon มันก็มีประวัติศาสตร์ของมัน
อืม
ซึ่งเราก็พยายามเราในฐานะคนรุ่นใหม่ที่เกิดไม่ทันก็พยายามศึกษามันใช่ไหมครับ
อืม
การที่เราจะเข้าใจมันผิดบ้างก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้วันนี้เราก็เลยถือโอกาสมาชี้แจง
โอเคก็ผมก็นำเสนอแหละในมุมมองที่ว่าแบบคนที่แบบศึกษามาหลายๆด้านอะเนาะ
เออ ครับผม
คือถ้าสมมติว่าเรามาฟันเลยว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันเป็นของโปรตุเกสอะไรนะคือแบบผมแค่แบบว่าเห็นหลักฐานที่มันเข้ากันได้ใช่ไหมครับก็คือให้ฟังรับฟังเอาไว้ในฐานะที่ว่านำเสนอหลักฐาน
เข้ากันได้
แต่เราอ่ะไม่ได้เห็นแบบว่าบันทึกที่มันแบบเป็นลายลักษณ์อักษรไง
นะต่อ
แล้วก็พูดกันในลักษณะประมาณเนี้ยก็อยากจะให้แบบว่าเออเราแบบทำความเข้าใจกันอะไรที่มันแบบ อีกมุมนึงอ่ะ
อีกมุมหนึ่ง
เป็นมุมที่ต่างจากที่เราเคยรู้มาก่อนอะไรเงี้ย ประมาณเนี้ยครับ
จริงๆวันนี้ผมฟังคุณนัทพูดก็ได้อะไรหลายอย่างเลยเพราะจริงๆ
อ่า โอเค
ส่วนตัวผมก็เล่นแบ็กมอนหลักเป็นหลักเลยเพราะอาจจะไม่ได้รู้เรื่องสกาที่เอาวันนี้ก็ได้ความรู้บาง
อืม อ่าฮะ โอเคผมก็ไม่ค่อยเล่นสกานะเออโอเค
โอเคยังไง
ครับผม
วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ถ้าถือว่า เพื่อนๆชอบคลิปก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็ถ้าอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรก็คอมเมนต์ลงด้านล่างตรงนี้เลย
อ่าโอเคงั้นวันนี้ก็
สำหรับวันนี้ช่อง Backgammon Brat ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับผม
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคสวัสดีครับ